สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านแล้วก็รับชมออนไลน์อยู่นะครับ ก็ เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ยื่นนะครับพรบของภาคประชาชนที่ ได้เดินทางไปทั่วประเทศนะครับ ได้จัดทำร่างพรบมานะครับ ก็ได้ยื่นนะครับให้กับ พรรคก้าวไกลนะครับทำหน้าที่ในการนำพรบของประชาชนนะครับ ไป ดำเนินการต่อในขั้นตอนของนิติบัญญัตินะครับของสภา ซึ่ง โดยหลักแล้วนะครับ เมื่อมีสองร่างนะครับ ก็คือร่างของภูมิใจไทย และก็ร่างของภาคประชาชนนะครับ โดยกลไกของสภาก็ จะไปตั้งกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่งครับ เพื่อที่จะเอาสองร่างเนี่ยมาถกกันว่าท้ายที่สุดแล้วหลักการมาตรการกลไกทั้งหมดที่จะใช้บังคับกับกัญชาเนี่ยเป็นอย่างไรครับ ซึ่งก็ต้องรอกลไกบัญญัติคงต้องใช้เวลาสักพักใหญ่นะครับ อยู่พอสมควรเหมือนกัน ซึ่งในขณะนี้ที่หลายคนสงสัยว่าเมื่อพรบยังไม่เกิดเนี่ยนะครับ โดยสาระของกฎหมายเนี่ยกัญชาจะถูกกฎหมาย วันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับ เราก็ต้องรอรุ้นว่า จะมีกฎหมายตัวใหม่มาบังคับใช้กัญชาหรือไม่เนี่ยก็ต้องรอพรบจากสภาแห่งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยนะครับ ซึ่งได้ดำเนินการมานะครับ ฟังความเห็นในการจัดทำร่างพรบกัญชากัญชงของประชาชนเนี่ย เราคิดว่าเรื่องกัญชาเนี่ยนะครับเหมือนที่ทุกท่านทราบมีคุณค่าในทางยาทางการรักษาโรค และในทางเศรษฐกิจนะครับ อยู่จำนวนมหาศาลเลยทีเดียว และจะเป็น พืชอีกชนิดหนึ่งที่จะเป็นทางออกนะครับ ทั้งเรื่องยาทั้งเรื่องเศรษฐกิจของคนไทยได้ โดยเฉพาะในภาวะที่กำลังเกิดโควิดอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยจึงมีความเห็นว่าเราจะร่วมกันนะครับ จัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนา กัญชาไทยนะครับ เป็นองค์กรของประชาชน ซึ่งจะทำหน้าที่ในการวิจัยนะครับ เพื่อที่จะทำให้การปลูกกัญชานะครับของประเทศไทยมีความก้าวหน้านะครับ โดยในเครือข่ายนะครับ ก็จะมีนักปลูกนะครับที่ เป็นยอดฝีมือนะครับ เป็นเด็กไทยที่เก่งเนี่ยนะครับ มาร่วมกันนะครับ พัฒนาเทคนิคต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ภารกิจถัดมาเราก็อยากจะทำให้ รูปแบบการกระจายทางเศรษฐกิจนะครับ ของกัญชาเนี่ยเกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้นะครับดังนั้นสถาบันก็ได้ทำหน้าที่นี้ด้วย เพราะเราคิดว่ามูลค่านับแสนล้านของกัญชาเนี่ยไม่ควรจะตกอยู่ในกลุ่มทุนไม่กี่ตระกูลเหมือนกับที่เกิดกับเบียร์หรือในกิจการอื่นๆของประเทศไทย ฉะนั้นสถาบันนี้ก็จะทำหน้าที่นะครับ ออกแบบกลไกนะครับ รวมกลุ่มนะครับจัดระบบเพื่อให้เกิดการกระจายทางเศรษฐกิจ ต่อประชาชนนะครับ นอกจากนี้แล้วก็น่าจะต้องผลิตนะครับหลักสูตรต่างๆนะครับเพื่อจะทำให้การพัฒนานะครับเรื่องกัญชาของประเทศเราเนี่ยเกิดความก้าวหน้าแล้วทุกคนเนี่ย สามารถที่จะ ปลูกสามารถที่จะใช้และสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของส่วนแบ่งทางการตลาดได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นภารกิจนะครับที่อยากจะแจ้งให้พี่น้องทุกท่านทราบนะครับซึ่ง เพื่อที่จะให้ทุกท่านมั่นใจว่าสิ่งที่พวกเราร่วมกันทำมาตลอดจนถึงวันนี้ ก็จะทำร่วมกันต่อนะครับในอนาคตนะครับเพื่อจะให้กัญชาเป็นของประชาชนจริงๆนะครับ ความก้าวหน้าอื่นใดนะครับก็ติดตามทางเพจเขียนอนาคตกัญชาไทยนะครับเฉพาะเรื่องสถาบันวิจัยและพัฒนานะครับจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับก็คงจะไประดมความเห็นนะครับ ออกแบบเชิงโครงสร้างมานะครับว่าโมเดลควรจะเป็นอย่างไรนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับเพื่อ ร่วมกันเขียนอนาคตกัญชานะครับให้เป็นของประชาชนครับขอบคุณครับ